สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียของโรงพยาบาลนะคะ โดยเป็นโรงพยาบาลในเมืองจำนวนเตียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงนะคะ ขนาดพื้นที่ของบ่อบำบัด สอง งานค่ะ เราใช้ระบบตะกอนเร่งในการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ มาดูสมดุลการใช้น้ำนะคะ โดยแหล่งน้ำใช้จากน้ำบาดาลนะคะ Input เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ Output ก็จะมีน้ำเสียจากโรงพยาบาล บวกกับโรงอาหารนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวัน แล้วก็น้ำเสียจากอาคารจอดรถ แล้วก็อาคารอเนกประสงค์ สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ แล้วก็น้ำเสียจากบ้านพักบุคลากรแพทย์นะคะ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการคำนวณนะคะ ซึ่งจำนวนเตียงคนไข้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงนะคะ เราคิดเป็นปริมาณน้ำใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน แล้วก็คิดปริมาณน้ำใช้จากส่วนต่างๆนะคะ ก็มีน้ำเสียจากโรงอาหาร สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน น้ำเสียจากโรงจอดรถแล้วก็อาคารอเนกประสงค์ สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ แล้วก็น้ำเสียจากบ้านพักบุคบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ รวมเป็นปริมาณการใช้น้ำทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ เราจะคิดปริมาณน้ำเสียนะคะ โดยคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณน้ำใช้นะคะ ดังนั้นปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ เราจึงออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียให้รองรับน้ำเสียได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ โดยที่มี บี โอ ดี เข้านะคะ ของน้ำเสียที่เข้าระบบเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิกรัม per ลิตรค่ะ เราจะมีการคำนวณหาขนาดของบ่อสูบนะคะ หาขนาดของบ่อดักไขมัน บ่อเกรอะ แล้วก็บ่อระบายแก๊ส บ่อไหลอากาศค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปคำนวณระบบตะกอนเร่งนะคะ โดยระบบตะกอนเร่งของเรานะคะ จะมีบ่อเติมอากาศนะคะ บ่อตกตะกอน ถังเก็บตะกอนนะคะ แล้วก็บ่อผึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นบ่อตรวจน้ำทิ้งนะคะ โดยบ่อตรวจน้ำทิ้งและบ่อผึ่งนะคะ จะเป็นบ่อเดียวกัน ซึ่งเราจะใช้การฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ค่ะ นี่ก็จะเป็นแผนภาพ flow diagram ของเรานะคะ โดยน้ำเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ จะเข้ามานะคะ โดยมีปั๊มสองตัว ปั๊มขนาด สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วมี บี โอ ดี เข้าเท่ากับ สิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง มิลลิกรัม per ลิตรค่ะ จากนั้นนะคะจะเข้าไปที่บ่อเกรอะ แล้วต่อไปที่บ่อระบายแก๊สนะคะ แล้วจะลงไปที่บ่อกรองไร้อากาศค่ะ จากนั้นจะเข้าระบบ แบบตะกอนเร่งนะคะ เมื่อถึงบ่อตกตะกอนนะคะ ตะกอนที่ได้ออกมานะคะ จะเข้าไปที่ถังเก็บตะกอนนะคะ และเราก็จะมีsludge return นะคะ ปั๊มนะคะ เข้าไปที่บ่อเติมอากาศคืนนะคะ และเราก็จะเติมอากาศที่ หนึ่ง กิโลวัตต์ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะน้ำที่ออกมานะคะ จะมีประสิทธิภาพของ บี โอ ดี เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Hydraulic Profile นะคะ ส่วนนี้จะเป็น Hydraulic Profile แบบ สาม มิติค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ